ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่หลายคนถามผมมาเยอะมากครับว่าเรื่องขมิ้นเป็นอย่างไรนะครับเราก็จะทดลองตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ นะครับให้ทุกคนได้เห็นลักษณะว่า อ่ามันมีอะไรบ้างซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ครับหนึ่งครับมี นี่นะครับแคปซูลขมิ้นชันนะครับ แล้วก็มี อ่านี้ปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์เสริมนะครับมีเกลือนะครับแล้วก็ น้ำส้มสายชูหมักสับปะรดนะครับทุกอย่างมีเหตุผลมันนะครับว่าทำไมถึงเลือกใช้ในแต่ละอย่างนะครับแล้วก็ ประเด็นคือสิ่งที่ต้องรู้ว่าปูนเปลือกหอยนะมาจากอะไรนะครับ ปูนเปลือกหอยทำมาจากเปลือกหอยนะครับมีการ บดนะครับมีการเผานะครับเดิมเนี่ยเขาเปลือกหอยนี่จะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งไม่ละลายน้ำนะครับพอได้ทำการเผาปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมออกไซด์ครับปูนเปลือกหอยนะครับ ก็เมื่อเปลือกหอยนะครับ ถูกเผาจะเปลี่ยนจากแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นแคลเซียมออกไซด์ครับและนี่แหละครับตัวของแคลเซียมออกไซด์นั่นแหละเมื่อผสมกับน้ำจะให้ฤทธิ์เป็นด่างครับ และเมื่อฤทธิ์เป็นด่างนั้นความเป็นด่างนั้น เมื่อเรานำ ตัวของ ขมิ้นชันนะครับผงขมิ้นชันเนี่ยซึ่งมีสารที่เรียกว่าเซอร์คูมินครับสารตัวนี้นี่แหละเมื่อไปเจอกับด่างจะให้ปฏิกิริยาเปลี่ยนเป็นสีแดงเดี๋ยวเราต้องทดลองครับวันนี้ต้องทดลองผมเตรียมอุปกรณ์มาหมดแล้วครับซึ่ง ถ้าเราไม่อยากเป็นสีแดง ก็ต้องทำให้หมดสภาพความเป็นด่างครับแล้วเราจะทำอย่างไรและเกี่ยวอะไรกับเนื้อพระครับไปชมกันครับโอเคนะครับเรามาทดลองเลยครับเรามีแก้วน้ำอยู่สองใบครับ จากนั้นครับผมก็ นำปูนเปลือกหอยครับ นี่ครับ ใส่ลงไปในแก้วที่หนึ่ง นะครับจากนั้นครับ นำปูนเปลือกหอยครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปในแก้วที่สองครับ เห็นไหมครับอันนี้ดูครับ นี่ครับทั้งสองแก้วนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเอามาเติมน้ำครับ นี่นะครับใส่น้ำไปครับ นี่ที่เราบอกครับละลายครับ ละลายเข้าด้วยกัน น้ำจะเป็นไงครับน้ำก็จะมีความเป็นด่างครับน้ำจะมีความเป็นด่างจากนั้นครับ ผมก็นำนี่เลยครับแคปซูลครับขมิ้นชันครับ ครับ หยอดลงไปเลยครับ ใส่ไปสัก ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยว เก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับลองดูครับ เป็นไงครับ นี่ ขมิ้นชัน ก็ จะ กลายเป็นสีออกแดงๆครับนี่เห็นไหมฮะ สีก็จะออกแดงๆครับไม่ใช่สีเหลืองครับ อ่านะครับ เนี่ยยิ่งอยู่ก็จะยิ่งแดงขึ้นไปเรื่อยๆ แดงไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับน้ำก็จะแดงนะครับคราวนี้ ใน แก้วนี้นะครับ เราบอกว่า ถ้าเป็นด่างเนี่ยมันก็จะทำให้ นะครับกลายเป็นสีแดงเมื่อเจอสารเคอร์คูมินครับ ผมต้องพยายามทำให้หมดความเป็นด่างครับเช่น ผมใส่เกลือลงไปครับ ดูนะครับใส่เกลือ ไม่พอนะครับ ผมเพิ่มน้ำส้มสายชูหมักเข้าไปด้วยซึ่งมีความเป็นกรดอ่อนๆครับอันนี้ก็คือที่ใช้ ทดสอบพระนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราใส่เข้าไปอีก นะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ นั้นนะครับ ผมคนเข้าให้เข้ากันก่อนครับ คนให้เข้ากัน นะครับ ใส่ทั้งเกลือเข้าไปแล้วนะครับ ใส่เกลือ ใส่น้ำส้มนะครับเพิ่มอีกนิดนึงด้วยมา เราจะดูว่ามันเกี่ยวกันไหมแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ใส่เข้าไป นะครับผมเติมน้ำอีกหน่อยด้วย นะครับ เติมน้ำเข้าไป นะครับอันนี้แดงมากแล้วดูอยู่ไปนะครับ จะแดงเลยนะครับ จากนั้นครับผมเอาที่เหลือครึ่งหนึ่งครับ ของ ขมิ้นชันนะครับ ใส่ลงไปในนี้ครับ นี่ ครับอ่ะหมดนะครับ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับสียังเหลืองดีอยู่เลยนะครับคนอีกครับ เป็นไงครับ ชัดเจนครับ ว่า สีไม่เปลี่ยนครับ ขมิ้นจะเปลี่ยนเมื่อเจอด่างครับแต่เมื่อเจอกรดแล้วจะไม่เปลี่ยนสีครับ เห็นไหมครับเหลืองเหมือนเดิม จริงๆเนี่ยทำแค่เป็นกลางก็ไม่เปลี่ยนครับผมเพิ่น ใส่น้ำส้มเข้าไปด้วยนะจริงๆถ้าใส่เกลือมากๆก็เป็นกลางแล้วคราวนี้เกี่ยวยังไงกับพระครับจะบอกว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุครับ แต่ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาทางเคมีครับ นะครับ ดูชัดๆนะครับนี่ ทั้งสอง ถ้วยนะครับ จากบทสรุปนี้นะครับหมายความว่าถ้าพระที่เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยครับ เราเอามาใช้ครับแล้วโดนเหงื่อนะครับที่มี เกลือนะครับเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับความเป็นด่างอาจจะมีความลดลงระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับเมื่อด่างลดลงนะครับโดนสารเคอร์คูมินของขมิ้นก็จะไม่ปรากฏสีแดงครับ หรือ ในมวลสารนั้นหากมีกล้วยนะครับซึ่งมีกลุ่มที่เป็นน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับกลุ่มพวกนี้เนี่ยเป็นกายอาหารเป็นน้ำตาลซึ่งมีจุลินทรีย์อยู่ครับสาเหตุที่ผมใช้น้ำส้มสายชูหมักเพราะว่าน้ำส้มสายชูหมักสับปะรดเนี่ยมาจากน้ำตาลในสับปะรดแล้วก็เกิดจุลินทรีย์นะครับเกิดกระบวนการย่อยสลายนะครับและทำให้เกิดสภาพเป็นกรดอ่อนๆมีความเปรี้ยว เช่นเดียวนะครับมวลสารกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับเมื่ออยู่ไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นในระหว่างที่พระเนี่ยยังไม่ได้แห้งสนิทดีหรือแห้งแล้วแต่มีการใส่หรือการใช้นะครับถ้ายิ่งมีมวลสารที่เป็นกายอาหารอยู่ การเปลี่ยนแปลงที่จะมีความเป็นกรดเกิดขึ้นนะครับจาก ความหวานที่มาจากจากกล้วยจากข้าวที่มีอยู่ข้างในและมี จุลินทรีย์อยู่นะครับทำปฏิกิริยานะครับ เพิ่มความเป็นกรดให้กับเนื้อปูน เพราะฉะนั้นถ้าหากผ่านปฏิกิริยานี้อย่างที่ผมบอกครับ เวลามีส่วนช่วย นะครับ และก็ เปลี่ยนจากด่าง ให้กลายเป็นไม่ด่างเป็นกลางก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมทำเนี่ยใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับจริงๆใส่ปุ๊บก็สามารถเกิดปฏิกิริยาได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นพระที่เป็นเนื้อกระยาหารนะครับใส่ข้าวกล้วยต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ไม่เกิดการเปลี่ยนเป็นไปได้เลยครับ นะครับเพราะว่ามันมีความมันสามารถสร้างกรดขึ้นมาได้นะครับด้วยกระบวนการทางธรรมชาติแต่ ถ้าเป็นพระที่เป็นเนื้อปูนเป็นหลักนะครับ โอกาสที่จะเกิดปฏิกิริยายิ่งไม่ได้ใช้ด้วยนะครับเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้ปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเมื่อบวกกับน้ำปุ๊บจะกลายเป็นตัวนี้มันเป็นด่างนะครับ ถ้าเป็นปูนล้วนๆเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เป็นกลางเพราะบางคนเอาขมิ้นไปทดสอบอาจจะเจอสีแดงได้ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่ามันไปเจอด่างของแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับ นั้นมุมนี้เนี่ยเป็นมุมวิทยาศาสตร์นะครับทุกท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับแต่ไปทดลองที่บ้านดูได้ นะครับนี่คือปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่หลายคนถามแล้วผมเองนะครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับอาจารย์โจ๊กนะครับก็ เอามา เป็นความรู้ให้ทุกท่านดูครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ